โอ้ ตาถึงนะเจ้าค่ะ ชิ้นเนี้ยแพงที่สุดในร้านเลยเจ้าค่ะ
ไว้คราวหน้าละกันจ้ะ
เจ้าค่ะ
วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือเลย
ถุงเงินฉันหายขโมย อ้าวอันดา
มันคิดจะไปไหนของมันน่ะ
นางแก้วรีบตามไปเลยเดี๋ยวก็เกิดเรื่องอีกหรอกเดี๋ยวท่านขุนจะโกรธเอา
แต่ว่า
นี่นางแก้วตามมันไปสิ
อย่าดีกว่าเจ้าค่ะถ้าบ่าวไปแล้วใครจะอยู่กับคุณพกามาศล่ะเจ้าคะ
หยุดเถอะ
คืนถุงเงินมาเถอะ อย่าทำแบบนี้เลย
ไม่ได้หรอกเว้ย ถ้าข้าคืน แล้วพวกข้าจะกินอะไรกันวะ เอ็งไปหาเหยื่อรายใหม่มาได้ละ
เหลวที่สุด
ถ้าน้องสาวอยากจะได้คืนเนี่ย ก็มาเอาเองสิจ๊ะ หรือว่าถ้าอยากจะสนุกกับพี่ก็ได้นะ พี่ไม่ถือ
ไม่มีวันซะละ
โอ้โห
ส่งถุงเงินคืนมา และอย่าหาว่าข้าไม่เตือน
ก็เอาสิวะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างแกเนี่ย จะทำอะไรข้าได้
ข้ามาดี รังแกผู้หญิงแบบนี้เนี่ย มันไม่ดีนะพี่ชาย มีใครอยากจะสู้กับข้าอีกไหม
ไปวะเฮ้ย
นี่คงเป็นของเจ้าใช่ไหม แต่คราวหน้าคราวหลังเนี่ย แจ้งทางการก่อนก็ดี มันอันตราย
ขอบคุณท่านมากนะเจ้าคะที่ช่วยเหลือ
อันดา เจ็บตรงไหนหรือไม่เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เลยเจ้าค่ะโชคดีที่มีคุณคนนี้เข้ามาช่วย
คุณปกามาศ
เหมือนวิชิต
เธอคือความรักแท้แม้ไม่อาจอยู่ร่วมกัน เหนือพื้นดินใต้บาดาลมันคงไกลกันเกินไป แต่ยัง